สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกเตรียมความพร้อม นะครับแล้วก็เป็น แบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่ง ด้วย ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นะครับหน้า ห้าสิบสอง นะครับ แบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมนะครับแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่ง เตรียมความพร้อมนะครับข้อที่หนึ่งวัดและบอกขนาดพร้อมระบุชนิดของมุมที่กำหนดให้ นะครับ อ่ะวันนี้อุปกรณ์เรามาพร้อม นะครับกับไม้ครึ่งวงกลมนะครับที่มีมุม ระบุเอาไว้ให้นะครับอยู่ในไม้ครึ่งวงกลมนะครับวิธีการสังเกต นะครับ ตัวเลขจะมีอยู่สองวง นะครับวงในกับวงนอกนะครับสามารถใช้ด้านในหรือด้านนอกก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มจาก ซ้ายมือหรือขวามือในการวัดมุมนะครับถ้าวัดมาจากซ้ายมือก็ใช้วงในถ้าวัดมาจากขวามือก็ใช้วงนอก นะครับวัดมาทางขวามือใช้ตัวนี้วัดมาทางซ้ายมือใช้ตัวนี้ข้อที่หนึ่งเขาถามหามุม บี เอ ซี นะครับ บี เอ ซี A อยู่ตรงกลางเพราะนั้นมุมจะต้องอยู่ที่ตัว A นะครับเริ่มต้นที่ตัว B บี เอ ซี เพราะนั้นก็คือขนาดของมุมนี้นะครับเราก็เอามาให้ตรง นะครับเส้นข้างล่างให้ตรงกัน นะครับ แล้วก็ ตรงกลางนะครับให้มันตรงกับ จุดที่มันเป็นมุมนะครับเราต้องการที่จะวัดมุมนี้ นะครับเราก็ให้มันตรง นะครับ เราก็มาดูนะครับมุมมันกลางไปอย่างนี้ เราก็มานับด้านขวามือนะครับเพราะนั้นมุม A ตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้มาทับกับห้าสิบห้าพอดี เพราะฉะนั้นนะครับข้อที่หนึ่งมุม บี เอ ซี ก็ตอบห้าสิบห้าองศา นะครับข้อที่สองมุม บี เอ ดี เราก็ไป บี เอ แล้วก็ D นะครับก็คือมุมนี้ เพราะนั้นก็ ให้จุดตรงกลางมันจุดตรงมุมพอดีนะครับแล้วให้เส้นตัวนี้มันทับ กันพอดี นะครับเราก็วนไปทางขวาคือมุมนี้นะครับเส้นมันอยู่ตรงนี้เราก็นับมาปุ๊บมันไปตรงกับ หนึ่งร้อยพอดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็เท่ากับหนึ่งร้อย องศาอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับห้าสิบห้าองศาตัวนี้เป็นมุมอะไรครับ มุม แหลม นะครับ มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกมุมแหลมหนึ่งร้อยองศามันกลางมากกว่าเก้าสิบองศาที่เป็นมุมฉากเราก็เรียกว่ามุมป้าน นะครับ ต่อไปอ๋อไม่ได้เรียงขออภัยนะครับ ข้อสอง เอฟ เอ ซี เอฟ เอ ซี เอฟ เอ ซี นะครับ คือมุมนี้ ทับให้ตรงกันนะครับ เราก็นับจากศูนย์เพราะนั้นก็ใช้วงในนะครับ นับมาตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเป็นมุมอะไรครับ ก็เป็นมุมป้านนะครับ ข้อที่สามได้ไปแล้ว ข้อที่สี่ บี เอ เอฟ บี เอ เอฟ คือเส้นตรงตัวนี้ใช่ไหมครับ เส้นตรงคือมุมเท่าไหร่ครับ เส้นตรง เส้นตรงคือมุมที่กลาง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เราเรียกว่ามุมตรง ข้อที่ห้า ซี เอ อี ซี เอ อี คือมุมนี้นะครับ ซี เอ อี เพราะนั้นเราก็เริ่มจากตัวแรกนะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้ตรงกลางนะครับ ไปตรงกับจุดตัดของมุมพอดีนะครับ แล้วเราก็มาดูมันเริ่มจาก C มาหา E นั้นก็ใช้วงนอกนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบ พอดี เพราะนั้นก็เท่ากับ เก้าสิบ องศา มุม เก้าสิบ องศาคือมุมฉากนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่หก อี เอ ดี อี เอ ดี คือมุมนี้นะครับ เราจะมาวัดมุมนี้กัน เพราะนั้นเริ่มจาก E เราก็ให้ตัวแรกนะครับ ไปทับกับเส้น E ให้มุมให้จุดที่ปลายมุมนะครับ ตรงกับตรงกลางนี้พอดี เราก็มาดูนะครับ มันวนมาทางซ้าย เราก็ต้องใช้วงในนะครับ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ตรงกลางระหว่าง สี่สิบ กับ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบห้า องศา เรียกมุมที่มีขนาดน้อยกว่ามุมฉากนี้ว่ามุมแหลมนะครับ ต่อไปข้อที่สอง เขากำหนดว่าเขียนรูปตามข้อกำหนดนะครับ เราจะมาดูกันทีละข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ อาร์ เอส ตัดกับ P อ่ะ ส่วนของเส้นตรงนะครับ อันนี้อ่านว่าส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส ตัดกับเส้นตรงนะครับ มีหัวลูกศรสองข้าง พี คิว ที่จุด K นะครับ เราก็จะมาสร้าง อาร์ เอส ก่อน นะครับ ความยาวนะครับตามที่เด็กๆนะครับต้องการ นะครับ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องยาวสั้นเท่าไหร่นะครับ นี่คือเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส เราก็ใส่ตัวอักษรกำกับ นะครับ อาร์ เอส แล้วก็ ตัดกับเส้นตรง พี คิว นะครับ ตัดยังไงก็ได้นะครับ ตามที่ ต้องการนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์มีหัวลูกศรข้างบน เราก็ใส่ หัวลูกศรให้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ใส่จุดนะครับ ที่เขากำหนดเป็นตัวอักษรมาให้คือ พี คิว ตัดกันที่จุด K เพราะนั้นจุดตัวนี้คือจุดอะไรครับ ก็คือจุด K นั่นเอง นี่คือข้อที่หนึ่ง นะครับ ข้อที่สอง มุม M นะครับ มุมนี้เป็นมุม ที เอส พี ขนาดของมุม ที เอส พี เท่ากับ สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็จะมาสร้างเส้นตรงก่อนเพื่อที่จะ สร้างมุมที่มีขนาด สี่สิบห้า องศา นะครับ สี่สิบห้า องศา เดี๋ยวลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ จะได้ไม่บังข้อ ที่สอง นะครับ แล้วก็ ตัวกำกับตัวแรกคือตัว T นะครับ จุดตัวนี้จะเป็นตัว S ที่อยู่ของมุม เขาบอกว่าให้กลาง สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็เอา ตรงกลาง ของไม้ครึ่งวงกลม นะครับ มาให้อยู่ตรงจุดของตัว P อ่าตัว S นะครับ ตัวนี้ให้ตรงกับเส้นบรรทัด นะครับ เขาบอกว่าให้กลาง สี่สิบห้า องศา เราก็ นับมานะครับ สี่สิบห้า องศา ศูนย์ อ่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มาลากเส้น นะครับ ให้มันได้ เส้นตรงที่ทำมุม สี่สิบห้า องศา อาจจะไม่ยาวถึงตรงโน้นก็ได้นะครับ เพราะเราได้จุดนี้กับจุดนั้นแล้ว แล้วเราก็ ใส่หัวลูกศร ตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว ที เอส แล้วก็ต้องเป็นตัว P นะครับ มุมนี้มุม M นี้เท่ากับ สี่สิบห้า องศา นะครับ ข้อที่สาม มุม พี คิว อาร์ เป็นมุมฉาก ข้อสาม พี คิว อาร์ เป็นมุมฉาก นะครับ ให้ตัวนี้เป็น P ก็ได้ นะครับ เอาขออภัย อันนี้เป็น P นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Q เพราะนั้นเหลืออีก ด้านหนึ่งคือ R เป็นมุมฉาก มุมฉากกลางกี่องศาครับ มุมฉากก็ต้องกลาง เก้าสิบ องศานะครับ เพราะนั้นก็ ให้จุดเส้นตรงกลางนี้นะครับ ตรงกับจุด Q แล้วก็ เส้นตรงนี้นะครับ ตรงกับเส้นตรงข้างล่างนะครับเก้าสิบองศาอยู่ตรงนี้ นะครับนี่คือเก้าสิบองศา เราก็เอาไม้บรรทัด จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายแล้วก็ลากเส้นนะครับไม่ต้องไปถึงตรงโน้นก็ได้ เขาบอกว่ามุม พี คิว อาร์ พี คิว แสดงว่าเหลือ R นะครับมุมฉากสัญลักษณ์ จะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือมุมฉาก ข้อที่สี่มุม บี โอ เค เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบองศา นะครับ บี โอ เค อ่ะหนึ่งร้อยสามสิบองศา B O ก็จะเหลือ K นะครับเราก็ มาหาขนาดของมุมหนึ่งร้อยสามสิบองศาให้ตรงกลางตัวนี้ ตรงกับจุด O นะครับเส้นตัวนี้ให้ตรงกับ ศูนย์องศาแล้วก็ไปหามุมนะครับ เราจะสร้างมุมมาด้านนี้เราก็ใช้วงนอกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบองศาอยู่ตรงนี้เราก็ใส่จุด นะครับแล้วก็ลากมาใส่กับจุด O ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ลูกศร B O K เพราะนั้นเหลือ K นะครับเขาบอกว่ามุมนี้มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบองศา นั่นเอง นะครับ ซึ่ง ความหมายของมันนะครับ M ในวงเล็บ A B C แล้วก็มี ปลายแหลมหรือหมวกหรือลักษณะสัญลักษณ์ของมุมว่าอยู่ตรงตัว B นะครับตัวนี้หมายถึง M ในวงเล็บ A มุม A B C เนี่ยหมายถึงขนาดของมุม A B C นะครับ M ตัวนี้คือขนาดที่เขากำหนดให้นะครับคือขนาด สี่สิบห้า คือขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับข้อ ที่สาม นะครับข้อ สุดท้าย สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก A B C ให้ ส่วนของเส้นตรง เอ ซี เป็นเส้นทะแยงมุมพร้อมทั้งวัดขนาด วัดและบอกขนาด ของมุม ดี เอ ซี และ เอ ซี บี นะครับเรามาสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากกัน นะครับซึ่งสี่เหลี่ยมมุมฉากก็มีอยู่สองชนิดคือ สี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก่อนอื่นสร้าง เส้นตรงก่อน หนึ่งเส้น นะประมาณนี้ก็ได้นะครับจะสร้างมุมฉาก ก็ต้องเอา อุปกรณ์มาช่วย นะครับไม่ใช่ว่ากะว่าฉากแล้วก็ฉากนะครับให้ปลายจุดนะครับด้านนี้ ตรงกับตรงกลางพอดี นะครับเราก็จะได้จุดอยู่ตรงนี้ คร่าวๆนะครับ จุดอยู่ตรงนี้ เราก็ ลากเส้นขึ้นมาเลย นะครับเพื่อให้มันได้ขนาดเท่ากัน เราจะเอาขึ้นมาสักสองเซน นะครับสองเซนก็ ประมาณนี้ นะครับด้านขวามือก็ต้องให้เป็นมุมฉากนะครับก็เอาตรงกลางมาใส่กับจุดปลาย นะครับจุดปลายอยู่ตรงนี้ ก็มุมฉากก็อยู่ตรงนี้ นะครับเราก็ ลาก ให้ไม้บรรทัดตรงกับจุดนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะครับขึ้นมาสองเซนเหมือนกันเพื่อที่จะได้ขนาดเท่ากัน นะครับ แล้วก็ลากเส้นตัด จุดนี้ มาหา จุดนี้ นะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับที่มีมุมทั้งสี่มุมเป็นมุมฉาก นะครับเขาก็กำหนดให้เป็นสี่เหลี่ยม A B C D เพราะนั้นเราก็มาใส่ตัวอักษร A B C แล้วก็ D นะครับให้ เอ ซี ก็คือ A กับ C นะครับส่วนของเส้นตรง เอ ซี เป็นเส้นทแยงมุม ปื๊ดนะครับแล้วให้วัดขนาด นะครับ และให้วัดและบอกขนาดของมุม ดี เอ ซี ดี เอ ซี ก็คือมุมนี้ กับมุม เอ ซี บี เอ ซี บี ก็คือมุมนี้ นะครับบอกขนาดของสองมุมนี้นะครับเราก็มาวัดดูว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกมุม ดี เอ ซี ก่อนอ่ะ ดี เอ ซี เขาบอกขนาดก็ต้องวงเล็บแล้วก็ ตัว M นะครับอันนี้คือขนาดของมุมนี้นั่นเองความหมายของมันนะครับแล้วก็ขนาดของมุม เอ ซี บี เอ ซี นะครับมุมอยู่ที่ตัว C แล้วก็ B อ่ะมุมแรก ดี เอ ซี คือมุมนี้เราก็ต้องหันขึ้นไปข้างบน นะครับเพื่อวัดมาจากเส้นนี้ก่อนเพราะนั้นจุดปลายจุดมุมก็ต้องอยู่ตรงมุม นะครับให้ตรงกันแล้วก็จุดมุมก็อยู่ตรงมุม เพราะนั้น วัดมุมนี้นะครับวัดมุมนี้เราก็ต้องมาดูขนาดฝั่งทางนี้นะครับก็เริ่ม นับใช้วงนอกนะครับ นับมานะครับได้ ศูนย์ สิบ ยี่สิบตอนนี้ยี่สิบเท่าไหร่ครับ ประมาณยี่สิบเจ็ด องศา นะครับแล้วก็มาวัดมุมนี้ทีนี้ เอ ซี บี นะครับเพราะนั้น จะเอาด้านนี้ นะครับเพื่อมาวัดทางนี้หรือ วัดจากด้านนี้นะครับก็ได้มีค่าเท่ากัน นะครับ แต่ว่าคือให้ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงมุมพอดี สามารถวัดได้ทั้งสองด้านนะครับ เรามาดูนะครับวัดมุมขนาดมุมนี้ เพราะนั้นก็ใช้วงนอก ศูนย์ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แสดงว่ามุมสองมุมนี้นะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด องศาเท่ากัน นั่นเอง นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะรีบมาเฉลยคลิปต่อไปในครั้งหน้าให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ